ช่องคนหาปลาครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มา หมายสะพานหนองหลวงนะครับนี่ครับ ระยะยิงครับโน่เลย โดยประมาณ35เมตร40เมตรขึ้นเลยครับ โดยระยะนะครับก็ ยืนแดดร้อนกันไป <laughs> มันไม่มีหมายนะครับช่วงนี้หมายหายากมากครับน้ำขุ่นน้ำอะไร หายากจริงครับก็เนี่ยลองมาดูครับบนสะพาน ระยะ35 40 50ถึง50วันนี้ใส่สายมา50เมตรครับก็ หวังว่าปลาจะขึ้นใกล้ๆประมาณ50เมตรนะครับ โอเคครับวันนี้มาด้วยนะครับยานพาหนะรถเครื่องครับรถเครื่องคู่ใจครับก็เดี๋ยว ถ้าบนสะพานไม่ได้ก็เราจะย้ายไปที่อื่นนะครับค่อยๆขับตลอนทัวร์ไปทั่วครับ จะได้กี่ตัวเดี๋ยวคอยติดตามรับชมครับผม ขออนุญาตเล็งดูหมายก่อนโอเค ไวซะเหลือเกิน โดนครับโดน โดนนู่นนู่น ระยะนี้ก็เอาไปกินสิครับนู่นครับวิ่งแล้ว สักโลงได้ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวหาช่องดึงก่อน ช่องนี้แล้วกัน สักโลงได้อยู่มั้ง โอ้ยปวดแขน นี่ครับ สวยอยู่ สวยอยู่ โดนไหมนะ โดนสิ โดนสิปลาช่อน ในเต็มหัวเลยครับท่านผู้ชม สายมันวิ่งไปแล้ว ตัวไม่ใหญ่นะครับ ตัวน้อย <laughs> นู่นครับ นี่ มาแล้ว ตัวน้อยๆนี่แม่นจัง นี่ครับ ตรงไหนโอ้เต็มกกคอ ไม่รอดครับโดนตรงนี้ เป็นรอดได้ยังไง หายากครับโละยิงปลาช่อนก็ได้ครับนี่ ปลาช่อน โอเคนะครับเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับวันนี้หมดเวลา เดี๋ยวต้องไปรับลูกที่โรงเรียนครับ ก็ขณะนี้ประมาณบ่าย 3ครับมาประมาณ2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงกว่าครับ ได้ปลา2ตัวครับตัวปลานิล1ตัวแล้วก็ช่อน1ตัว มันไม่มีหมายครับทุกคนนี่เบื่อมากครับมันมีบนสะพานนี่ก็ไม่ได้มานานแล้วมาก็โอ้โหแต่ตัว ไกลได้ยิงหลายที่ครับ4 ที 5 ทีแต่ มันไม่โดนครับไกลระยะ50 40 50 เมตรนะครับ มีระยะที่ยิงได้ก็ประมาณนะครับ30 35ที่ได้ตัวนะครับประมาณนั้นเลยเองครับ โอเคก็ฝากนะครับท่านผู้ชมที่ผ่านเข้ามารับชมนะครับฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะมีคลิปนะครับยิงปลา หาปูหาปลาไปเรื่อยเฉยฉ่ำตามฤดูกาลครับแต่เน้นๆหลักๆการยิงปลาเนี่ยนะครับ ส่วนท่านผู้ชมท่านใดสงสัยเกี่ยวกับอุปกรณ์หรือ ถามหมายหรือยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับสงสัยเกี่ยวอะไรก็เดี๋ยวจะ เข้ามาตอบคอมเมนต์ให้ทุกคำถามนะครับก็เดี๋ยวเข้ามาตอบให้ครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้ากับสวัสดีครับเดินทางกลับบ้านครับผม